มีคุณผู้ชมจากช่อง SATANG MEDIA นะครับให้สตังไปตามข่าวว่าจริงหรือไม่การลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นี้จะนำครัวเขาเรียกว่ารายได้ครัวเรือนทุกคนเนี่ยมารวมกันแล้วจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะครับถ้าเป็นแบบนี้ใครจะผ่านเกณฑ์อันนี้สตังก็ไปดูข้อมูลขอขอบคุณนะครับจากเพจ Facebook ข่าวประกันสังคมนะครับซึ่งหลายเพจเนี่ยก็มีการลงแบบนี้เหมือนกันหนึ่งในนั้นก็คือเพจข่าวประกันสังคมก็เป็นอีกหนึ่งเพจที่น่าเชื่อถือนะครับเขาบอกว่าจนไม่จริงหมดสิทธิ์บัตรคนจนรอบนี้นะครับลงใหม่ทุกคนเพิ่มโอกาสคนตกหล่นนะครับรายได้เกณฑ์ในครอบครัวหรือครัวเรือนรวมกันเนี่ยต้องไม่เกิน 100,000 บาทสตังอ่านแบบนี้ตังช็อกคุณผู้ชมสมมุติว่าคุณผู้ชมมีเงินเดือน 5,000 บาทสมมุตินะ ใน 1 เดือนนะแทบจะไม่พอแล้วอ่ะ 5,000 บาทนะครับ12 เดือน 1 ปีเนี่ยคุณก็จะได้เงิน 60,000 บาทสมมติว่าคุณมีคนในครอบครัว3คนแบบนี้ถ้าคนละ 5,000 บาทต่อเดือนเนี่ย2คนก็ปาไป 120,000 ก็ไม่ได้บัตรแล้วอะถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยเท่ากับว่าคนดูช่อง SATANGMEDIA หลายคนเนี่ยน่าจะไม่ได้บัตรคนจนรอบใหม่กันเยอะถ้ามองถึงทั้งภาพรวมประเทศไทยก็จะไม่ได้บัตรคนจนรอบใหม่กันเยอะถ้าเป็นแบบนั้นจริงแต่ในกรณีที่2ที่สตางค์คิดเผื่อนะครับพยายามจะคิดแยกจากนี้ถ้าหากว่าเอาเงินทุกคนเนี่ยมารวมกันนะครับในครัวเรือนหรือว่าในครอบครัวเนี่ยเอาเงินเดือนที่ได้ทั้งปีเนี่ยมารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนคนในครอบครัวแบบนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้รับบัตรกันหลายคนอันนี้คือในกรณีที่2แต่ถ้ากรณีแรกเนี่ยเอามารวมโดยไม่หารเลยแบบนี้โอกาสคนได้บัตรคนจนเนี่ยน้อยมากๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคือมีหลายเพจออกมาแบบนี้นะครับว่าเอามารวมกันแต่ไม่ได้พูดถึงการหารซึ่งเราก็ยังไม่ฟันธงเพราะอะไรรู้ไหมรัฐบาลยังไม่ได้ออกมาประกาศจากปากเพราะฉะนั้นแล้วมันก็อาจจะมีมูลนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวรอเกณฑ์อีกทีก่อนซึ่งเขาจะประชุมนะครับประมาณตุลาคมแล้วก็ความชัดเจนน่าจะประกาศนะครับประมาณธันวาคมเดี๋ยวสตางค์จะเกาะติดข่าวให้ถามว่าเป็นข่าวจริงไหม ขอพูดว่ามีมูลมีเขามีมูลก่อนละกันนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่ามันมีอะไรอัปเดตสตางค์จะตามข่าวให้กับคุณผู้ชมอีกทีนะหลายคนให้สตางค์ตามทุกวันเลยในเรื่องของวันที่ลงทะเบียนไปตามให้ยังไม่คืบหน้านะครับน่าจะปีหน้ายังไม่เคาะวันนะครับเรื่องเกณฑ์ก็เหมือนกันเดี๋ยวจะไปตามให้ต่อใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ละกันนะครับข่าวไหนที่ได้ข้อมูลแล้วจะรีบทำคลิปบอกทันทีถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANGMEDIA และกดกระดิ่งนะครับช่องนี้จะช่วยตามข่าวที่คุณสงสัยให้คุณดูและหายข้องใจครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ